สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตองจะพาทุกคนมาใส่ซัพไตเติลกันนะคะ โดยใช้ YouTube ใส่ซับนะคะ ว่าแต่จะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูเลยแต่บอกได้เลยว่าขั้นตอนนี้ง่ายมาก ไม่ต้องใช้ผ่าน ไม่ต้องใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ ใช้แค่ YouTube เท่านั้นเอง ไปดูกันเลย
โอเคค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube ค่ะ พิมพ์ค้นหาเลย Y O U T U B E อันนี้นะ กดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วไปที่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปภาพก็คือช่องของเรา กดไปที่ช่องของคุณตรงนี้แท้เลือกวิดีโอนะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราจะใส่ซับไตเติล อ่ะ ต้องขอเป็นอันนี้นะ กดคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ทำการเลื่อนลงมาค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอของเราชื่อว่าแก้ไขวิดีโอ กดเข้าไปเลย เราจะเจอหน้านี้นะคะ ดูทางซ้ายมือเป็นแถบทางซ้ายมือนะคะ เลื่อนลงมา เราจะเห็นตรงนี้เขียนว่า subtitles นี่เติม S ด้วย คลิกเข้าไปค่ะ อ่ะ อันนี้ต้องได้ลองเล่นทดลองนะคะ แล้วก็กด add language หน้านี้นะคะ จะมีให้เราเลือกหลายภาษามาก ก็เลือกได้เลยว่าจะใช้ภาษาอะไร ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ฝรั่งเศส อ่ะ กรีซ ขยับเท้า ไม่ใช่ แล้วก็เลือกไปที่ภาษาที่เราจะใช้นะคะ ซึ่ง ซึ่งตองจะทดสอบภาษาไทยให้ดู แต่อันนี้ต้องได้ทำการเลือกไว้แล้วนะคะ พอเรากดไปที่ภาษาไทยปุ๊บ มันก็จะเด้งมาแบบนี้ค่ะ เป็นไทยวงเล็บ Video Language กดไปที่ Add อ่า พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บ ใช้ manually ค่ะ คลิกไป ติ๊กติ๊ก มันก็จะขึ้นเป็นกล่องข้อความแบบนี้นะคะ เครื่องมือด้านล่าง ก็จะสามารถปรับได้เลยว่าเราจะกดฟังเราพูดตอนไหน แล้วจะใส่ซับตอนไหน อ่ะ กดฟัง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตองจะพาทุกคนมาดู
อ่ะ ตัวอย่างแรกก่อน เริ่มแรกมาตองพิมพ์ว่า สวัสดีค่ะ และเวลาตรงนี้นะคะ จะเป็นเวลาเริ่มต้น ส่วนด้านล่างจะเป็นเวลาที่จบ เริ่มที่นาทีนาทีวินาทีที่เท่าไหร่ จบที่นาทีและวินาทีที่เท่าไหร่ หรือว่าจะสามารถปรับตรงนี้เลยก็ได้ คลิกไป อ่ะ ได้ไหม นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ต้องใช้เมาส์นะคะ ไปเจาะให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็คลิก แล้วก็ปรับได้เลย อ่ะ ลองฟัง
สวัสดีค่ะทุกคน
พอดีนะคะ ใช่ไหม พอดีไหม พอดีเลย
ค่ะทุกคน
หรือใช้ space bar ก็ได้นะคะ อันที่สองนะคะ เพิ่มเข้าไป บวก caption วันนี้ตองจะพาทุกคน ใช่ไหม ต้องพูดงี้ใช่ไหม
นะคะลองพาทุกคนมาดูฟอนต์ลายมือ
ถ้าจะเพิ่มอีกก็กด caption ไปเรื่อยๆเลย
มาดูฟอนต์ลายมือสวยๆกัน
แล้วก็สำหรับใครที่จะลบหรือกดย้อนกลับก็ไปที่ undo เลย นี่นะคะ ก็คือจะหายไปหมดเกลี้ยง ถ้าจะกดลบสมมติเราพิมพ์ผิดหรือว่าไม่อยากใช้ subtitle อันนั้นแล้ว เราก็กดนี่เลย remove caption line แป๊บหายไปแล้ว กด undo ก็จะกลับมาใหม่ redo ก็จะกลับมา มันจะมี undo กับ redo นะคะ อ่ะ ทดสอบ อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะคะ บวกลบก็จะเป็น ไทม์ไลน์ข้างล่างนะ เนี่ย คลิป คือขยายให้เราเห็นได้ชัดขึ้น เพื่อการใส่ซับที่ง่ายขึ้น โอเค ต่อด้วย publish ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็กด public public ทาดาแด นี่นะคะ เราก็ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปทดลองดูกันเลย คลิกไปที่คลิปเรา view on YouTube ตรงนี้นะ คลิกไป จึ๊ก นี่มาแล้ว subtitle ของเรา
มาดูฟอนต์ลายมือ
เอามา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตองจะพาทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนง่ายมากใช่ไหมเลยคะ เพียงแค่นี้นะ เราก็จะมี subtitle ไว้ใช้แล้ว ซึ่งเราไม่ต้องแบบใช้โปรแกรมอะไรที่มันหนักเครื่องแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลา render นานด้วยนะคะ แถมยังสามารถเซฟวิดีโอตัวนี้นะคะนำไปไปลงใน Facebook หรือว่าลงตามที่ต่างๆได้อีกนะ เพราะฉะนั้นก็ดูเสร็จแล้วอย่าลืมไปทำตามนะ เพราะว่าถ้าไม่ทำตามเลยเดี๋ยวจะลืมวิธีการใส่ซับไตเติลนั่นเองค่ะ ส่วนใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ แล้วคลิปหน้าตองจะมาแบ่งปันอะไรดีๆ อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย